สวัสดีครับ วันนี้ฟุตบอลข้างถนน จะพาทุกคนมารู้จักกับผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซี เราจะมาเปิดประวัติทำความรู้จักกับเกรแฮม พอตเตอร์ กุนซือสู้ชีวิต ผู้เริ่มต้นจากการคุมทีมดิวิชั่น สี่ ของสวีเดน กระทั่งวันนี้ได้มาคุมสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซี เกรแฮม พอตเตอร์ ชื่อเต็มของเขาคือเกรแฮม สตีเฟน พอตเตอร์ เขาเกิดในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่เมืองโซลิฮันประเทศอังกฤษ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร สมัยเป็นนักเตะ เกรแฮม พอตเตอร์ เป็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย และเริ่มต้นอาชีพค้าแข่งกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ จากนั้นย้ายไปเล่นกับหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นสโต๊กซิตี้ เซาท์แฮมป์ตัน เวสต์บรอมวิช นอร์ทแฮมป์ตัน เรดดิ้ง ยอร์กซิตี้ ก่อนจะบินไปเล่นให้กับบอสตันยูไนเต็ดที่สหรัฐอเมริกา หลังจากนั้น พอตเตอร์ย้ายกลับมาเล่นให้กับชูบิวรี่ และสโมสรสุดท้ายคือ แมคเคิลฟิลด์ทาวน์ ก่อนจะแขวนสตั๊ดไปในปี สองพันห้า ด้วยวัยเพียง สามสิบ ปี ส่วนในระดับทีมชาติ พอตเตอร์เคยลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เพียงนัดเดียวเท่านั้น และตลอดระยะเวลาการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ พอตเตอร์ไม่เคยได้สัมผัสแชมป์ใดๆเลยสักรายการเดียว หลังจากอำลาสนามในฐานะนักเตะ พอตเตอร์ก้าวเข้าสู่เส้นทางโค้ช เริ่มจากการทำหน้าที่ผู้อำนวยการพัฒนาฟุตบอลของมหาวิทยาลัยฮัน พร้อมกับนั่งเก้าอี้ผู้อำนวยการเทคนิคทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติกาน่าในฟุตบอลโลกหญิงปี สองพันเก้า จากนั้นไปรับตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชทีมฟุตบอลมหาวิทยาลัยอังกฤษ และทีมมหาวิทยาลัยลีดเมโทรโพลิแทน กระทั่งเดือนธันวาคมปี สองพันสิบ พอตเตอร์ก้าวเข้าสู่การเป็นโค้ชฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มตัว โดยเซ็นสัญญาคุมทีมออสเตอร์ซุน สโมสรระดับดิวิชั่น สี่ ของสวีเดน และพอตเตอร์ก็สามารถทำผลงานได้อย่างเหลือเชื่อ โดยพาทีมเลื่อนชั้นได้ สอง ปีซ้อน จนขึ้นมาอยู่ในดิวิชั่น สอง เมื่อปี สองพันสิบสาม ต่อมา พอตเตอร์ใช้เวลาอีก สาม ปี นำทัพออสเตอร์ซุนทะยานขึ้นมาสู่ลีกสูงสุด ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเมื่อปี สองพันสิบหก ไม่เพียงเท่านั้น พอตเตอร์พาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยของสวีเดนในฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ทำให้ได้สิทธิ์ไปโชว์ฝีเท้าในฟุตบอลยูโรปาลีกซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ซึ่งถือเป็นผลงานสุดมหัศจรรย์ของพอตเตอร์ที่ใช้เวลาไม่ถึง สิบ ปี สร้างทีมจากระดับดิวิชั่น สี่ จนก้าวขึ้นมาสู่ลีกสูงสุด แถมได้สิทธิ์ไปลุยฟุตบอลสโมสรยุโรปด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ออสเตอร์ซุนของเกรแฮม พอตเตอร์ ทำให้แฟนบอลตกตะลึงเมื่อพวกเขาปราบคู่แข่งอย่าง กาลาตาซาราย โฟลาเอส และ พี เอ โอ เค ในรอบคัดเลือก ทะยานเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่ม โดยมีคู่แข่งร่วมกลุ่มอย่าง แอฟบิลบาว แฮร์ธ่าเบอร์ลิน และซอยาลูฮาน ความมหัศจรรย์ของพวกเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นี้ เมื่อพอตเตอร์พาออเตอร์ซุนจบอันดับที่สองของกลุ่ม ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้แบบหักปากกาเซียน ก่อนจะไปพ่ายต่ออาร์เซนอลในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ด้วยสกอร์รวม สอง ประตูต่อ สี่ แต่นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้วงการฟุตบอลยุโรปต้องหันมามองแล้วว่าโค้ชอังกฤษคนนี้เป็นใคร ด้วยผลงานที่โดดเด่น ทำให้หงส์ขาวสวอนซี ดึงตัวพอตเตอร์มาคุมทีมในปี สองพันสิบแปด และพาทีมจบอันดับ สิบ ของตารางลีกแชมเปี้ยนชิพ ก่อนที่ปีต่อมานกนางนวลไบรตัน จะจ่ายค่าฉีกสัญญา สาม ล้านปอนด์ เพื่อกระชากตัวพอตเตอร์มาจากสวอนซี นี่เป็นครั้งแรกที่พอตเตอร์ได้ทำหน้าที่กุนซือพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นงานสุดท้าทายสำหรับเขา เพราะคู่แข่งแต่ละทีมล้วนแต่เป็นเสือสิงห์กระทิงแรด แถมไบรตันก็เป็นทีมที่มีงบประมาณจำกัด ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเหมือนกับคู่แข่งหลายๆทีม อย่างไรก็ตามพอตเตอร์สามารถพาไบรตันเอาตัวรอดในพรีเมียร์ลีกได้ตลอด โดยจบอันดับ สิบห้า ในซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ อันดับ สิบหก ในซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด และทีมก็มีพัฒนาการอย่างเห็นได้ชัดจนมาจบอันดับ เก้า ในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ซึ่งถือเป็นผลงานที่ไม่ธรรมดาสำหรับสโมสรอย่างไบรตัน กระทั่งมาถึงฤดูกาลนี้ สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม พอตเตอร์ยกระดับไบรตันขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง โดยพาทีมชนะ สี่ จาก หก เกมแรกของซีซั่น จนในที่สุด ทีมนกนางนวลก็ดูจะเป็นสโมสรที่เล็กเกินไปแล้วสำหรับเขา โดยสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ยักษ์ใหญ่แห่งกรุงลอนดอน ตกลงจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับไบรตัน เพื่อกระชากตัวกุนซือสมองเพชรรายนี้มาคุมทีมแทนโทมัสทูเคิลที่ถูกปลดออกไป การเข้ามานั่งเก้าอี้กุนซือของเชลซี ถือเป็นงานใหญ่ที่สุดในชีวิตของพอตเตอร์ และแน่นอนว่าสิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้ คือแรงกดดันมหาศาล ผิดกับทุกงานและทุกสโมสรที่เขาเคยผ่านมาในตลอดอาชีพการเป็นโค้ช นี่เป็นครั้งแรกที่พอตเตอร์ จะได้คุมสโมสรระดับโลกที่มีองค์ประกอบพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานสโมสร ศักยภาพขุมกำลัง การบริหารจัดการนอกสนาม รวมถึงงบประมาณก้อนโตที่เขาไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน จากจุดเริ่มต้นคุมสโมสรดิวิชั่นสี่ของสวีเดน ค่อยๆสร้างผลงาน และยกระดับตัวเอง ขึ้นมาจนได้รับโอกาสสุดยิ่งใหญ่กับสโมสรอย่างเชลซี น่าสนใจเหลือเกินว่า อนาคตของกุนซือหนุ่มนามว่า เกรแฮม พอตเตอร์ รวมทั้งเชลซี ภายใต้การกุมบังเหียนของเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไป สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับวงการฟุตบอล ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟุตบอลข้างถนนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ฟุตบอลข้างถนนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ